สวัสดีค่ะทุกคนมาพบกับนันยาจากช่อง Happiness Angel อีกเช่นเคยนะคะ ค่ะวันนี้เราจะมาพูดกันถึงเรื่อง อย่าให้ฝรั่งมามองว่าเราโง่ หลายๆคนเข้ามาถามเรานะคะว่า ฝรั่งบอกว่าคุยกันได้ไม่นานหรือว่าบางครั้งนะคะ อาจจะคุยกันนานแล้วนะคะ แล้วก็ ฝรั่งก็มาบอกว่า เดี๋ยวฉันจะไปหาเธอ ที่เมืองไทย แล้วฉันจะเอาเธอกลับมา พร้อมกับฉัน อ้าวที่นี่สาวๆมาถามรันว่าคุณลั่น อ่าแฟนมาจะต้องเตรียมตัวยังไงบ้างคะพอดีแฟนจะมาแล้วก็ทำวีซ่าไปพร้อมกันเลย อ้าวทีนี้ เราต้องรู้ค่ะว่า เวลาเขาพูดแบบเนี้ยเขารู้ไหมว่าวีซ่าที่เขาจะเอาเราไปบ้านเขาเนี่ยเป็นวีซ่าอะไร เพราะวีซ่ามันมีหลายประเภทค่ะ แค่ไปเที่ยวคุณไม่ต้อง อารอนาน แต่ถ้าวีซ่าที่เขาจะเอาเราไปอยู่เลยเนี่ยค่ะ อันเนี้ยมันต้องใช้เวลา แล้วก็เอกสารเยอะแยะมากมายเลย ทีนี้ถ้าเราไม่รู้เรื่องนี้พอเขาพูดปุ๊บเราเชื่อเขา แล้ว ฝรั่งนะคะ ไม่ได้ฉลาดทุกคนนะคะ ฝรั่งไม่ได้รู้ทุกอย่าง เธอมาหาฉันที่อเมริกาได้ไหม บางคนนะคะยังไม่รู้เลยว่า จะไปอเมริกาเราต้องใช้วีซ่า บางคนยังไม่รู้เลยนะคะว่าเอาเขาคิดว่าอ๋อเขาจะไปประเทศโน้นประเทศนี้ก็ไปได้เหมือนเหมือนเขาเป็นอเมริกันแล้วก็ไป ที่ประเทศแถบเอเชีย โดยที่แบบ ส่วนใหญ่ก็ไม่ต้องขอวีซ่าก็ไปได้เลย เพราะฉะนั้นเวลาเขาพูดกับคุณอย่างเงี้ย คุณอย่าเพิ่งไปเชื่อว่าโอ้เขามาแล้วเราจะได้ไป พร้อมเขา เราต้องรู้ก่อนค่ะว่าการทำวีซ่ามันไม่ใช่ว่าทำวันนี้พรุ่งนี้ได้นะคะ แม้แต่วีซ่าท่องเที่ยวบางประเทศอย่างเราเป็นเดือนสองเดือนเลย เขาคิดเขาพูดมันก็ง่ายนะคะ ว่าเออขอฉันก็ฉันไปหาเธอแล้วขอเธอฉันเอาเอาเธอมากลับมากับฉันเลย ทีนี้เราต้องไปศึกษาว่าเขาอยู่ประเทศอะไร กฎหมายเกี่ยวกับวีซ่ามันคืออะไรวีซ่าประเภทไหนต้องใช้เวลาเท่าไหร่ นะคะ ต้องใช้เวลานานไหมเขามาเขามีเวลาแค่สองอาทิตย์ เขามาเนี่ยถามว่าวีซ่าสองอาทิตย์เนี่ยได้ไหม ถ้าคุณไม่ยื่นไว้ก่อน เวลามาถึงส่งยื่นปุ๊บจะเอาปั๊บได้แล้ว พอยื่นปุ๊บคุณยังไม่รู้เลยว่าวีซ่าคุณจะผ่านไหมนะคะ การพูดมันง่ายเพราะฉะนั้นให้คุณหาข้อมูลถ้าเมื่อไหร่ที่คุณบอกโอ้ไม่รู้ก็ไม่รู้มันจะหายังไง ไม่รู้จะอะไรยังไง ไม่มีความรู้เรื่องนี้เลย แต่ถ้าคุณไม่มีแต่ถ้าคุณมีมือถือนะคะ แล้วก็คุณสามารถเล่นโซเชียลโน่นนี่ได้ คุณเล่นโซเชียลเป็น คุณต้องหาข้อมูลเป็น ก็บอกเลยว่า ใน Google นะคะ มันมีทุกอย่างให้คุณหา เพราะฉะนั้นอย่าเป็นคนที่แบบ โอ้เขาพูดอะไรก็เชื่อ เขาพูดอะไรก็ แบบโน้มน้าว คือเขาโน้มน้าวอะไรเราก็ไปตามเขาหมด เพราะว่า เราไม่รู้ และเราก็ไม่หาข้อมูลและเราคิดว่าฝรั่งเขาฉลาดเขารู้หมด จริงๆไม่ใช่นะคะ ฝรั่งบางคนหลายๆคนมากที่อเมริกา ยังไม่รู้เลยว่าประเทศไทยอยู่ในส่วนไหนของโลกอะ มีฝรั่งแบบนี้ด้วยนะคะ บางคนบอกว่าประเทศไทยคือไต้หวันเป็นส่วนหนึ่งของประเทศจีน ประเทศไทยอยู่ตรงไหนยังไม่รู้อ่ะ อ่ะคิดดูแล้วกัน ไม่ได้ฉลาดทุกคน ไม่ได้รู้เรื่องทุกอย่างทุกคนนะคะ เพราะฉะนั้นเวลาเราคุยกับใครเราก็จะมีเซนส์รู้ได้ เพราะฉะนั้นถ้าอีกอีกอย่างหนึ่งถ้าเราเป็นคนที่รู้รู้เอง เราจะรู้ว่าคนไหนฉลาด คนไหนไม่ฉลาด เออ นี่แหละค่ะ ทุกคนอย่าให้เขามองว่าเราเป็นคนโง่นะคะ เพราะฉะนั้นทุกอย่างความรู้มันอยู่รอบตัวค่ะ ความรู้มันอยู่ในมือของคุณ หาข้อมูลค่ะ อย่าให้เขาหลอกอะไรได้ง่ายๆ อย่าให้เขาพูดอะไรแล้วก็เชื่อไปหมด อย่างที่น้องคนหนึ่งที่มาถามรันนะคะว่ามีฝรั่งจะส่งเงินมาให้ผ่านสถานทูต อ่า อันนี้ ทีนี้ไอ้พวกเนี้ยมันก็คิดว่าเราโง่ไง เราไม่รู้เรื่องอะไรเลย โอ้ สถานทูตมันมีหน้าที่อะไรเรารู้อย่างว่าสถานทูตเขามีหน้าที่อะไร เขาไม่ได้มีหน้าที่รับส่งเงินนะคะ สถานทูตมีหน้าที่อะไรคะ ทุกคนบอกได้ไหมอ้าว ถ้ายังไม่รู้ก็ลองไปหาข้อมูลสถานทูตอ่ะเขามีหน้าที่อะไร เขาไม่ได้มีหน้าที่รับส่งเงิน ก็จะมีหน้าที่ออกวีซ่า เขามีหน้าที่ดูแลคนของประเทศเขาในประเทศนั้นๆนะ สมมุติประเทศไทยมามีอ่า เอมบาซีอยู่ที่อเมริกามีกี่ที่เขาจะมีที่เมืองใหญ่ๆใช่ไหมอ้าวเขาก็มีหน้าที่บริการรับใช้ประชาชนคนไทยที่อยู่ในประเทศอเมริกา หรือบริการทำวีซ่าให้คนอเมริกันหรือคนที่อยู่ในอเมริกาไปเมืองไทย แล้วก็มีหน้าที่อะไรเยอะแยะมากมายที่เกี่ยวกับคนไทยต้องทำอ่ะ ก็ทำผ่านสถานทูตโดยที่ไม่ต้องกลับไปเมืองไทย อย่างเช่น อ่า วีอ่า พาสปอร์ตหมดอายุ เราก็ไปทำไปต่อได้ที่สถานทูตไทยในใกล้บ้านคุณน่ะ ที่ไหนใกล้ที่สุดก็ไปที่นั่นก็นี่คือหน้าที่ของสถานทูตเขาไม่มีหน้าที่มารับส่งเงินนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าเวลาฝรั่งมาพูดแบบเนี้ยคุณจงรู้ไว้เลย <laughs> ว่าเขาหลอกคุณนะคะ ถ้าเนี่ยเมื่อไหร่ที่เราไม่หาข้อมูลเขาพูดอะไรเราก็เชื่อทุกอย่าง เราเป็นคนโง่ในสายตาเขาทันทีเลยค่ะ เขาจะรู้เลยว่าอีนี่โง่หลอกง่ายมาก สรุปสุดท้ายแล้วโดนหลอกที่มันมาคุยก็คือสแกม <laughs> และอีกอย่างหนึ่งคนที่ไม่เป็นสแกมนะคะ ก็ช่างคนที่ไม่ได้เป็นสแกม แต่ว่าเขาพูดอะไรออกมาเราเชื่อเขาหมดเนี่ย ตั้งแต่ที่เขาไม่ได้รู้ข้อมูลอะไรเราก็เชื่อ เพราะเราก็ไม่รู้เหมือนกัน ทีนี้เป็นไงอ่ะ ก็โดนหลอกเหมือนกัน เราก็จะมาเราก็จะพามาปุ๊บก็จะพาไปประเทศเขาเลย จะโน่นจะนี่จะนั่น โดยที่เขาก็ไม่รู้ บางคนก็ไม่รู้ด้วยซ้ำว่าจะไปมาอเมริกามันต้องใช้วีซ่าด้วย และวีซ่าอเมริกานี่หินสุดๆนะคะ หินสุดๆไม่ว่าวีซ่าอะไร <laughs> เพราะฉะนั้น อย่าพูดว่ายากเลยบอกว่าหินนะคะ มันไม่ยากหรอกแต่มันหิน <laughs> โอเค เพราะฉะนั้นสาวๆฝากไว้ด้วยนะคะ มีคำถามเข้ามาทุกวันเลยค่ะ เป็นเพราะว่าเราไม่รู้เขาถึงมองว่าเราโง่ แล้วเราจะโดนเป็นเหยื่อและหลอก เป็นเหยื่อง่ายมากแล้วก็โดนหลอกเหมือนกันทุกวันนะคะ เพราะฉะนั้นฝากไว้ด้วยค่ะ วันนี้ไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ